สวัสดีครับ ก็จะเป็นบทเรียนในช่วงการ เรียนออนไลน์นะครับ ในภาคเรียนนี้ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่6ครับก็จะเป็น ส่วนของรายวิชาเพิ่มเติมครับ รายวิชาเพิ่มเติมครูก็ เล็งไว้ว่าจะ แนะนำในเรื่องของ การพัฒนาเว็บไซต์ด้วยเครื่องมือ สำเร็จรูป ต่างๆนะครับโดยวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ย มีผลงานเป็นเว็บไซต์ส่วนตัว ที่ใช้ในการเก็บรวบรวมงานนำเสนองาน หรือเป็นลักษณะของ portfolio นะครับ ก็จริงๆแล้วเป็นวิชาปฏิบัตินะครับ แต่เมื่อต้องเรียนออนไลน์ก็ เดี๋ยวในช่วงเรียนออนไลน์ก็จะเป็นภาคทฤษฎีไปก่อนนะครับก็ให้นักเรียนฟังคลิปและตอบคำถามระหว่างชมคลิปและก็ชมคลิปให้จบนะครับความยาวก็น่าจะไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เดี๋ยว ในครั้งแรกนี้จะเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเว็บไซต์และการพัฒนาเว็บไซต์นะครับ นักเรียนจะเข้าไปดูในเว็บก็ได้ครับหรือจะฟังการบรรยาย ด้วยก็ได้ครับ เดี๋ยวเป็นสไลด์นะครับ ตอนแรกเป็นความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับการพัฒนาเว็บไซต์นะครับ คำศัพท์เบื้องต้นนะที่เราควรรู้นะครับ ก็คือคำศัพท์แรกคืออินเทอร์เน็ตนะอินเทอร์เน็ตก็คือเครือข่ายการเชื่อมโยง นะเครื่องอุปกรณ์เครื่องคอมพิวเตอร์ต่างๆนะให้สามารถติดต่อสื่อสารข้อมูลกันได้ครับ www นะหรือย่อมาจาก World Wide Web นะเป็นบริการเชื่อมโยงข้อมูล ในรูปของเอกสารเว็บไซต์นะครับ HTTP เป็น โปรโตคอลอันนี้เป็นภาษาคอมพิวเตอร์สำหรับ การ สื่อสารผ่านเว็บไซต์นะครับ URL ตัวย่อมันก็คือ Uniform Resource Locator เรียกย่อว่า URL หรือข้อความที่บอกตำแหน่งของข้อมูลในเว็บไซต์ หรือเราจะเรียก บางเราก็เรียกกันว่าลิงก์ลิงก์ลิงก์ ลิงก์ก็คือตัวที่อยู่บน เว็บไซต์อย่างเช่นตรงนี้ก็คือ URL ของเว็บไซต์อย่างนี้ ก็ให้รู้คำศัพท์พื้นฐานนะครับ Domain name Domain name คือชื่อเว็บไซต์นะเช่น google.com enjoy.net วังใหญ่ wib.ac.th อย่างนี้เป็นชื่อในการเรียกเข้าดูเว็บไซต์ web page เว็บกูจะไปเร็วหน่อยนะครับ แต่คลิปมันก็จะหยุดถามคำถามเราเรื่อยๆนะครับ เราก็ตอบคำถามให้ถูกต้องนะครับพยายามตอบให้ถูกต้อง พยายามจด คำสำคัญแล้วก็นำไปค้นเพิ่มเติมได้นะครับ เว็บเพจคือเอกสาร เป็นหน้าเว็บ หน้าเว็บ อยู่ในรูปแบบภาษาเว็บไซต์ โฮมเพจก็คือหน้าแรกที่เราเปิดเข้ามา เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์เข้าไปแล้วมันเด้งมาหน้าไหนหน้าแรก หน้านั้นจะเรียกว่าโฮมเพจอย่างเช่น เว็บไซต์ของครูนะครับ อันนี้ ครูลองกดเข้าไปครับ เนี่ยหน้าที่เด้งขึ้นมาหน้าแรกมันเรียกว่าโฮมเพจ ครับ โฮมเพจนี่คือโฮมเพจครับหน้าโฮมเพจ ภายในโฮมเพจก็จะมีย่อยๆเข้าไป อันนี้ลักษณะของเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ก็คือ หน้าเว็บที่มี เอามารวมกันแต่ละหน้านะ คือเว็บไซต์ประกอบด้วยหน้าเพจหลายหน้าอย่างเช่นนะ เว็บเพจหลายๆเว็บเพจเชื่อมโยงถึงกันหน้าแรกเรียกว่าโฮมเพจทั้งหมดนี้รวมๆเรียกว่าเว็บไซต์ นี่คือคำศัพท์เฉพาะนะครับ คำศัพท์เฉพาะต่อนะครับเว็บเบราว์เซอร์ บางคนก็เรียกเบราว์เซอร์นะเบราว์เซอร์ ก็เป็นโปรแกรมสำหรับเรียกดูหน้าเว็บเพจนะครับ ได้รับความนิยมใช้กันอย่างเช่นพวก Google Chrome นะ Firefox นะถ้าเป็น iPhone ก็ Safari ใช่ไหม ก็มีหลายโปรแกรม เว็บเซิร์ฟเวอร์อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคหน่อยนึงครับคือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ให้บริการ เข้าถึงเว็บไซต์คือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เก็บข้อมูลเว็บไซต์ แล้วให้ เครื่องอื่นเขาเข้ามาดูนะ อัปโหลดนะก็คือส่งข้อมูลจากเครื่องของเรานะเครื่องของเราเนี่ยเครื่องของผู้ใช้อย่างเราส่งเอาไปเก็บ ที่หน้าที่เว็บที่เครื่องคอมพิวเตอร์ระยะไกล เครื่องอื่นนะ Search Engine Search Engine คือเครื่องมือใช้ในการค้นหาเช่น หลักก็ google.com นะดังสุดนะ รองลงมาก็เช่น Bing ใครใช้ Bing บ้างนะ Bing Google อย่างนี้ครับเป็นเครื่องมือค้นหา อันนี้ภาษามาตรฐานในการ สร้างเว็บก็จะเป็นภาษา HTML นะครับจริงๆแล้วก็อยากจะสอนนะภาษา HTML นะอยากจะสอนเขียนโค้ดนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับพวกเราก็จะงงนิดนึงเพราะมันเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็จะพาไม่ชอบเว็บไซต์ไปแต่ ในที่นี้นะก็จะแนะนำเครื่องมือแล้วกันนะครับเครื่องมือใช้สร้างหน้าเว็บ ที่เราควรรู้ เดี๋ยวจะเล่าว่ากันต่อไปนะครับ ภาษา HTML ย่อมาจาก Hypertext Markup Language นะครับเป็นภาษาที่ใช้ในการสร้างเว็บ ปัจจุบันก็มีเครื่องมือโปรแกรม หรือแอปพลิเคชันที่อำนวยความสะดวกให้เราสร้างเว็บโดยไม่ต้องรู้ภาษาก็ได้ นะแต่ถ้ารู้แล้วมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับ รูปแบบของเว็บไซต์นะครับแบ่งได้ 2 รูปแบบหลักๆ คือ static เว็บไซต์กับ dynamic เว็บไซต์ครับ static หมายถึงเว็บไซต์ที่สร้างด้วยภาษา HTML ธรรมดาครับ เนื้อหาก็จะนิ่งๆนะเรียก เว็บไซต์แบบ static คือเว็บไซต์ที่เหมือนหนังสือธรรมดานะ คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื้อหาอะไรมาก Dynamic หมายถึงเว็บไซต์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้เอง โดยไม่ต้องเขียนแต่ละหน้าเพจ เช่นพวกเว็บบอร์ด อะไรพวกนี้นะ Facebook อย่างนี้ก็เป็นเว็บไซต์ประเภท Dynamic อย่างหนึ่ง เว็บบล็อกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นประเภทของเว็บไซต์ ส่วนประกอบของหน้าเว็บอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับ พื้นฐานบางคนอาจจะเคยฟังแล้วรู้แล้วนะครับ ก็เป็นการทบทวนแล้วกันนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ส่วน เดี๋ยวผมก็จะพาทำนะครับ ถ้าได้เปิดออนไลน์ onsite นะ ส่วนหน้า ส่วนของ หัว ส่วนหัวของหน้าเรียกว่า header นะ ส่วนของเนื้อหาเรียกว่า body นะ ส่วนท้ายเรียกว่า footer อย่างนี้นะครับ มันจะแบ่งออกมา อย่างเช่น ส่วนหัวประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยชื่อเว็บไซต์โลโก้นี่จะพาทำนะครับ ลิงก์ข้ามไปยังอะไรว่าไปนะครับส่วนหัว ต่อไปส่วนของเนื้อหาจะอยู่บริเวณตอนกลางของหน้าเว็บ ประกอบด้วยเนื้อหาของหน้าเว็บข้อความรูปภาพภาพเคลื่อนไหววิดีโอ ก็เป็นอย่างลักษณะนี้นะครับ ส่วนท้ายเรียกว่า footer นะครับ จะอยู่บริเวณด้านล่างสุดของหน้าเว็บเพจส่วนมากใช้สำหรับ ข้อความสั้นๆมีชื่อเจ้าของชื่อผู้จัดทำที่อยู่อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนท้าย นี้ขั้นตอนในการพัฒนาเว็บไซต์คร่าวๆนะครับ ถ้าได้เปิด onsite ก็จะพาทำวางแผนนะ กำหนดแฟ้มข้อมูลนะสร้างเอกสาร ตรวจสอบเอกสารนำข้อมูลขึ้นเครือข่าย อันนี้เป็นขั้นตอนการทำเว็บไซต์แบบ ทั่วไปนะแต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีเครื่องมือนะครับ ที่อำนวยความสะดวกให้กับเรานะเราก็มีหน้าที่เตรียมข้อมูลนะเตรียมไฟล์รูปเตรียม อะไรไปเรื่อยๆนะ แล้วก็เอามาใส่ ในเว็บนะ การวางแผนในการพัฒนาเว็บก็อย่างเช่น เราจะกำหนดว่าเว็บเราจะมีโครงสร้างอย่างไรนะครับ จะมีลิงก์ เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างจะเชื่อมโยงไปหน้าไหนอย่างไร ครับ เราเป็นการออกแบบก็จะพาทำนะครับ ถ้า onsite ได้นะ นี่ก็ ต่อไปก็จะเป็นการออกแบบหน้าเว็บ ถ้าเราเป็น เราจะไปทำงานในเรียก web designer นะงานพวกออกแบบหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะ ก็จะ มีการออกแบบหน้าเว็บแล้วก็เขียนเว็บนะแต่ในที่นี้เราม.6 เราก็ใช้เครื่องมือ สำเร็จรูปนะ ในการช่วย การออกแบบหน้าเว็บก็คือการเขียนภาพร่างคร่าวๆว่า อันนี้จะอยู่ตรงไหนเนื้อหาจะอยู่ตรงไหนนะครับรูปประกอบอยู่ตรงไหนลิงก์อยู่ตรงไหนโลโก้อยู่ตรงไหน ก็เป็นลักษณะนี้ก็เป็น พื้นฐานในการพัฒนาเว็บไซต์นะครับให้รู้คร่าวๆอย่างนี้ แล้วถ้าเราเปิด onsite ได้นะก็จะ ได้พาทำนะครับ แต่ก็ถ้ายังไม่สามารถเปิดได้ตามกำหนดเนี่ยก็อาจจะต้องศึกษาทฤษฎีไปก่อนหรือ จะพยายามหาเครื่องมือนะที่ใช้อยู่ในโทรศัพท์มือถือนะไม่รู้จะได้ไหมนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ประมาณเท่านี้นะครับก็ให้นักเรียนดูคลิปให้จบนะครับ จนมันหยุดเล่นของมันเองนะครับระบบถึงจะบันทึกคะแนนเอาไว้ก็ฝากไปด้วยโดยเฉพาะ นักเรียนที่ครูให้ผลการเรียนศูนย์ไปก็ มาติดต่อเขียนใบแก้ศูนย์นะครับเดี๋ยวครูจะเซ็นให้ฝากบอกเพื่อนด้วยนะครับ ครูก็อยู่ห้องคอมพิวเตอร์มาติดต่อได้ครับทุกวัน โดยเฉพาะตอนช่วงเช้าครับ โอเค